เลือดดังหายออกไปยัง โอเคพิติยกแล้วโอเคนะครับตรงนู้นจุดนั้นพร้อมกรรมการธงพร้อมเหลือแต่หน้า gate start นะครับตอนนี้รถ 80% พร้อมแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับรอไม่เกิน5 นาที
23 รุ่นนะครับ วันนี้จะแข่งกันทั้งหมด 34 รุ่น เหลือ 33 นะครับอาจารย์ยอดเพราะว่ามีรุ่นที่รวมกัน เมื่อสักครู่ ความมันในช่วงที่ 2กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ เปิดหัวด้วยรุ่น MX2 อายุ 36-40 ปี ประกาศให้สัญญาณเตรียมพร้อม 30 วินาทีครับ กับ 4 คันในสนาม MX2 โดดนะครับ
เลยแต่ถ้าขี่นี่ไม่น่าจะ โอ้โหโดด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวบอกไม่ใช่ท่าขี่ตรงนี้เฉยๆนะ
จุดนี้มีโตโต้บอนไซนะครับ
นะครับดูนะครับ
แบกสูตร
ไปขึ้นลูกระนาดคันอย่างนี้นะครับ ลูกเดียว ไม่ไหวกรรมการตัดสินนะครับ มันอาจจะหล่นระนาดลำบากลงมาออกข้าง นะ โอเคไม่มีปัญหาที่แล้วกรรมการเขาดูพินิจไม่เป็นไรครับในสนามเกมยังเดินไปครับไปดูในสนามเรื่องตัดสินเป็นเรื่องของกรรมการเราดูอย่างเดียวใครนำทีนี้เปลี่ยนแล้วเป็น KX แล้วไปละ
พี่เอกแจ้งว่ากรรมการดู VAR แล้วค่ะ
ไหนล่ะไหนล่ะมาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว ขึ้นมานำ โอ้ขี่ดีด้วยจากชัยภูมิหรือเปล่า หมายเลข 81 ผมปาริสอน
5 3 5 3 8
2 จังหวะ
ยังดูกันไม่ออกครับยังคู่ขี้กันอยู่ยังตามกันไปนะฮะไม่ ห่างกันเลย
ต้น151กำลังไล่ที่ที่หนึ่งอยู่นะครับ
โต้นะครับ
ต้น151
โตโต้น่าจะอยู่ที่ 7
ขาวสะอาด81พงปริศร KNS ระยอง ทีมต่อไปให้เตรียมรถเข้าเขตสตาร์ทนะครับมินิโมโตไม่เกิน15 ปี ไปแล้วต้นขึ้นมาแล้วต้นขึ้นมาแล้ว151ตามภูมิสวนคืน พร้อมกัน ขึ้นพร้อมกันเอกฮอนด้าพาวา เอาพาวาขึ้นมานำอีกแล้ว สลับกันขึ้นสลับกันลงกันนะครับเป็นสอง 3ตามมาห่างๆที่4ยังดึงรถอยู่ ไหนบางภู
นำยังตามกันดีนะครับและย้อนมีโอกาสเปลี่ยนมือได้ตลอด 353
353มีท่านได้ผมนะครับเป็นผมนะครับ ไอ้โบโบของที่ท่านเจริญสามก็ยังไม่มา เลย แสดงว่าเพิ่มมานะครับเบอร์14เกิดอะไรขึ้นกับตองหนึ่ง ต้นขึ้นมาอีกแล้ว
นะครับนำหน้านะครับ 151เหมือนจะทำได้ดีกว่าครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ
โอ้โหระหว่างอุบลกับศรีสะเกษตอนนี้ศรีสะเกษนำหัวนิดๆ
จะมีโอกาสขึ้นมาได้
<laughs> ล้อกลมๆอะไรยังเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะร้อยทนล้อไปแล้วไอ้ต้นโดดเคาะซะแล้ว151ถูกสวนด้วยลูกประตูเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงจะค่อยอุบลขึ้นไปนำแล้ว เข้าไปโค้งซ้ายถึงออกกลางตรงลูกระนาด6ลูกทางด้านทีมศึกหนองหาน ยังเป็นทีมช่างก้อยอุบลนำอยู่ตาม